คุณคือผู้คุมบังเหียน หรือเป็นเพียงหุ่นเชิดของเซลล์ประสาท สวัสดีครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมชีวิตของเราถึงมักจะวนลูปอยู่กับเรื่องเดิมๆทำไมความโกรธชุดเดิม ความกังวลชุดเดิม หรือแม้จะความสำเร็จแบบเดิมๆถึงหมุนเวียนมาทักทายคุณไม่จบไม่สิ้น วันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อบอกคำตอบ แต่ผมมาเพื่อช่วยคุณหาว่า ใครกันแน่ที่กำลังขับเคลื่อนชีวิตของคุณอยู่ มหัศจรรย์แห่งใยแมงมุมในหัวคุณ ลองจินตนาการถึงจักรวาลขนาดมหึมาที่บรรจุอยู่ในกะโหลกศีรษะของคุณดูครับ ในนั้นมีประชากรที่เรียกว่าเซลล์ประสาท หรือนิวรอน กว่า หนึ่งแสนล้านเซลล์ ดรโจดิสเพนซาบอกไว้ใน Evolve Your Brain ว่า เซลล์เหล่านี้ไม่ได้อยู่เฉยๆ แต่มันกำลังเต้นรำและเชื่อมต่อกันตลอดเวลา คำถามที่ หนึ่ง ถ้าสมองของคุณคือแผนที่เมืองที่ซับซ้อนที่สุดในโลก วันนี้คุณกำลังขับรถไปบนถนนเส้นเดิมที่คุ้นเคย หรือคุณกำลังกล้าที่จะตัดถนนเส้นใหม่ไปสู่ดินแดนที่คุณไม่เคยไป คำถามที่ สอง ทุกครั้งที่คุณคิดลบ หรือจมอยู่กับความล้มเหลวในอดีต คุณรู้ไหมว่า คุณกำลังส่งกระแสไฟฟ้าไปย้ำเตือนให้เซลล์ประสาทเหล่านั้น จับมือกันแน่นขึ้นจนกลายเป็นนิสัยที่แกะไม่ออก คุณกำลังสร้างคุกที่มองไม่เห็นด้วยมือของคุณเองอยู่หรือเปล่า กฎเหล็กของระบบประสาท The Neuroplasticity มีประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมากคือ Neurons that fire together wire together หรือเซลล์ที่ยิงกระแสไฟฟ้าพร้อมกัน จะเชื่อมโยงเข้าหากัน ลองนึกดูนะครับ ถ้าคุณฝึกขอบคุณทุกเช้า เซลล์แห่งความสุขจะเริ่มสร้างสะพานเชื่อมถึงกัน ถ้าคุณฝึกการวิจารณ์คนอื่นทุกวัน เซลล์แห่งการจับผิดก็จะกลายเป็นทางหลวงสายหลักในหัวคุณ คำถามชวนคิด ถ้าวันนี้สมองของคุณคือฮาร์ดแวร์ และความคิดของคุณคือซอฟต์แวร์ คุณกำลังรันโปรแกรมของปี สองพันเจ็ด ในขณะที่โลกไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า แล้วหรือไม่ คุณกำลังคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆ จากการกระทำเดิมๆ ที่ถูกสั่งการโดยวงจรประสาทชุดเก่าอยู่หรือเปล่า การเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการ การเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือชีววิทยา เมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันเป็นใครได้มากกว่านี้ไหม นั่นคือวินาทีที่กระแสไฟฟ้าในสมองเริ่มเปลี่ยนทิศทาง คำถามเพื่อการตื่นรู้ ความรู้สึกไม่คุ้นเคยหรือความกลัว เวลาจะเริ่มทำสิ่งใหม่ แท้จริงแล้วมันคือสัญญาณของความล้มเหลว หรือมันคือเสียงของเซลล์ประสาทชุดเก่า ที่กำลังประท้วง เพราะคุณกำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิม คำถามถึงอนาคต จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณอนุญาตให้ตัวเองคิดในสิ่งที่ไม่เคยคิด และรู้สึกในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น คุณพร้อมจะสลายโครงสร้างสมองชุดเดิม เพื่อสร้างตัวตนใหม่ที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิมแล้วหรือยัง สิ่งที่คุณจะได้รับจากการเดินทางครั้งนี้ ผู้ฟังครับ ถ้าคุณฟังมาถึงจุดนี้ ผมอยากให้คุณมั่นใจในสิ่งหนึ่ง สมองของคุณไม่ได้ถูกตั้งค่ามาให้ตายตัว แต่มันถูกออกแบบมาให้วิวัฒน์หรือ evolve ผลลัพธ์ที่คุณจะได้ไม่ใช่แค่ความสำเร็จภายนอก แต่มันคืออิสรภาพเหนืออารมณ์และนิสัย คุณจะกลายเป็นสถาปนิกที่ออกแบบโครงสร้างสมองของตัวเองได้ตามต้องการ คำถาม ในอีก ห้า ปีข้างหน้า คุณอยากจะขอบคุณตัวเองในวันนี้ที่กล้าตัดวงจรเก่า หรือคุณอยากจะนั่งเสียดายที่คุณปล่อยให้เซลล์ประสาทชุดเดิม ขังคุณไว้ในชีวิตเดิมๆต่อไป คำตอบไม่ได้อยู่ที่ผม แต่อยู่ที่ปลายนิ้วและความคิดของคุณในวินาทีนี้ครับ ถ้าคุณเริ่มเห็นภาพโครงสร้างในหัวตัวเองชัดเจนขึ้นแล้ว บอกผมหน่อยได้ไหมครับว่า วงจรประสาทชุดไหนที่คุณอยากจะตัดทิ้งเป็นอันแรกในวันนี้ เอ ไอ พัฒนาทุกวินาที แล้วสมองคุณล่ะ อัปเกรดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ โลกที่ขยับเร็วขึ้นแต่สมองยังย่ำที่เดิม ในยุคที่เราคุยกับ ChatGPT มากกว่าคุยกับคนในครอบครัว ยุคที่เรากังวลว่า เอ ไอ จะมาแย่งงานเราไหม มีคำถามหนึ่งที่สำคัญกว่านั้นมากครับ ในขณะที่เราพยายามสอนให้ เอ ไอ คิดเหมือนมนุษย์ เรากลับทำตัวเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ชีวิตตามอัลกอริทึมเดิมๆอยู่หรือเปล่า ดรโจดิสเพนซาอธิบายใน Evolve Your Brain ว่า สมองเรามีหน่วยประมวลผลที่มหัศจรรย์กว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เครื่องไหน นั่นคือเซลล์ประสาท หรือ neuron แต่น่าแปลกที่คนทำงานยุคนี้ส่วนใหญ่ กลับใช้สมองในโหมด autopilot เหมือนซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้อัปเกรดมา สิบ ปี คำถามชวนคิด คุณตื่นมาเช็คสมาร์ทโฟนเป็นอันแรกเพราะคุณต้องการข้อมูลใหม่ หรือเพราะวงจรประสาทชุดเก่า มันสั่งให้คุณแสวงหาโดพามีนแบบเดิมๆ เพื่อยืนยันว่าคุณยังมีตัวตนอยู่ในโลกโซเชียล ในโลกการทำงานปัจจุบัน เราเรียนรู้วิธีการเขียน prompt เพื่อสั่งการ เอ ไอ ให้ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำที่สุด แต่ลองย้อนกลับมาดูภายในของเราบ้างครับ เซลล์ประสาทแต่ละเซลล์เชื่อมต่อกันผ่านช่องว่างเล็ก ๆ ที่เรียกว่าไซแนปส์ ทุกครั้งที่คุณคิดหรือทำสิ่งเดิมซ้ำๆ คุณกำลังป้อน prompt เดิมๆ ให้กับสมองของคุณเอง คำถามที่ หนึ่ง ถ้าวันนี้ชีวิตของคุณคือผลลัพธ์หรือ output ของ เอ ไอ ที่ชื่อว่าสมอง คุณพอใจกับ prompt ที่คุณป้อนให้ตัวเองทุกเช้าไหม เช่น วันนี้ต้องเหนื่อยแน่เลย งานนี้ยากเกินไป เจ้านายคนนี้ไม่ไหวจริง ๆ คำถามที่ สอง เอ ไอ เรียนรู้จากการป้อน Data มหาศาล แล้วคุณล่ะ คุณป้อน Data แห่งความเป็นไปได้ใหม่ๆ ให้เซลล์ประสาทของคุณบ้าง หรือคุณเลือกป้อนแต่ Data แห่งความกลัวและความล้มเหลวในอดีตซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อ เอ ไอ ทำงานแทนได้ แต่ความรู้สึกแทนไม่ได้ จุดต่างที่สำคัญที่สุดคือ เอ ไอ ไม่มีความรู้สึก แต่มนุษย์มี และความรู้สึกเนี่ยแหละครับ คือสารเคมีที่ทำหน้าที่เชื่อมหรือตัดวงจรประสาทในสมองเรา เมื่อคุณทำงานในออฟฟิศที่กดดัน เซลล์ประสาทจะหลั่งสารเคมีแห่งความเครียดออกมา หากคุณสะสมมันไว้นานๆ สมองของคุณจะจำสภาวะนี้ไว้จนกลายเป็นบุคลิกภาพ หรือ personality คำถามกระตุกจิต คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่บนโหมดเอาตัวรอด หรือโหมด Survival Mode เหมือนคอมพิวเตอร์ที่พัดลมดังตลอดเวลา เพราะเครื่องร้อนเกินไปหรือเปล่า คำถามสำคัญ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณลองสลับโหมดมาเป็นโหมดสร้างสรรค์ หรือ Creation Mode โดยการใช้สมาธิเพื่อหยุดวงจรไฟฟ้าที่วิ่งวนอยู่ในร่องเดิม แล้วเริ่มจินตนาการถึงอนาคตที่คุณต้องการ จนสมองของคุณแยกไม่ได้ว่า นั่นคือความจริงหรือจินตนาการ อัปเกรดฮาร์ดไดรฟ์ภายในก่อนที่โลกจะทิ้งคุณไว้ข้างหลัง ในยุค เอ ไอ การมีความรู้อาจไม่สำคัญเท่ากับการมีความยืดหยุ่นของสมอง หรือ neuroplasticity ความสามารถในการละทิ้งสิ่งที่เคยเรียนมา หรือ unlearn และเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือ relearn คือ skill ที่ เอ ไอ ทำได้เร็วมาก และคุณเองก็ทำได้เช่นกัน คำถามเพื่อการเปลี่ยนแปลง ถ้าวันนี้คุณมีโอกาสกดปุ่ม Factory Reset ให้กับนิสัยแย่ๆ หรือความเชื่อจำกัดตัวเอง คุณจะเลือกเก็บแอปไหนไว้ และจะลบแอปไหนเป็นอันแรกในวันนี้ คำถามสร้างความมั่นใจ คุณรู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่คุณตั้งใจเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือแม้แต่การนั่งสมาธิเพียง สิบ นาที คุณกำลังสั่งให้เซลล์ประสาทนับล้าน เปลี่ยนโครงสร้างการเชื่อมต่อใหม่ หรือ rewiring ในระดับกายภาพ ผลลัพธ์ของการเป็นมนุษย์รุ่นอัปเกรด เมื่อคุณเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานของสมองตามแนวทางของ Evolve Your Brain คุณจะไม่ใช่แค่พนักงานที่รอรับคำสั่งจากสถานการณ์ภายนอกแล้วครับ แต่คุณจะกลายเป็นผู้คุมอัลกอริทึมของชีวิตตัวเอง หนึ่ง. คุณจะมีสมาธิที่คมชัดขึ้น ท่ามกลางเสียงรบกวนของ Digital Distraction คุณจะสั่งสมองให้โฟกัสได้เหมือนเลเซอร์ สอง. คุณจะจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น เมื่อเซลล์ประสาทแห่งความโกรธไม่ได้ถูกใช้งาน มันจะค่อยๆ สลายตัวไปเองตามธรรมชาติ สาม. คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่ เอ ไอ เลียนแบบไม่ได้ เพราะมันเป็นไอเดียที่เกิดจากการเชื่อมโยงประสบการณ์ที่ลึกซึ้งและมีจิตวิญญาณ ยุค เอ ไอ ไม่ได้น่ากลัวสำหรับคนที่รู้จักวิธีการวิวัฒน์สมองของตัวเองครับ สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ การมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอยู่ในมือ แต่มีระบบปฏิบัติการในหัวที่ล้าหลัง คำถามสุดท้ายสำหรับคุณในวันนี้คือ ถ้าวันนี้ เอ ไอ สามารถทำทุกอย่างแทนคุณได้ สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ที่เป็นคุณจริง ๆ คืออะไร และคุณได้ดูแลสิ่งนั้นให้เติบโตและงดงามในทุกวันแล้วหรือยัง คำตอบอยู่ที่คุณ และมันเริ่มต้นที่การขยับเซลล์ประสาทเพียงหนึ่งคู่ในตอนนี้ครับ สิ่งที่จะได้รับจากการฟัง หรือ value proposition ความเข้าใจ รู้ว่านิสัยไม่ใช่พรหมลิขิต แต่คือโครงสร้างทางกายภาพที่เปลี่ยนได้ การเปลี่ยนแปลง เริ่มเห็นความเชื่อมโยงระหว่างความคิดกับปฏิกิริยาทางเคมีในร่างกาย ความมั่นใจ รู้สึกมีอำนาจเหนือชีวิตตัวเอง หรือ empowerment ในยุคที่เทคโนโลยีถาโถม ก้าวต่อไปที่คุณทำได้
Title Rewrite Your Reality เมื่อสมองไม่ใช่กรงขัง แต่เป็นพิมพ์เขียวของพระเจ้าในตัวคุณ การตั้งคำถามกับวงจรชีวิต พวกคุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตในแต่ละวันของเรา มันเหมือนการรันสคริปต์เดิมๆ ที่เราไม่ได้เป็นคนเขียน ตื่นเช้ามาเช็คมือถือ ไถฟีด รู้สึกหงุดหงิดกับอีเมลเดิมๆ ดื่มกาแฟรสชาติเดิม เดินทางเส้นทางเดิม และจบลงด้วยความรู้สึกว่างเปล่าแบบเดิม คำถามคือ คุณเป็นคนเลือกความรู้สึกเหล่านี้ หรือสมองของคุณเลือกให้กันแน่ ผมไม่ได้มาพูดเรื่องธรรมะ และไม่ได้มาสอนวิชาชีววิทยา แต่ผมจะพาคุณไปรู้จักกับโครงสร้างพื้นฐานของจิตวิญญาณ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า Neural Networks เครือข่ายประสาท จากหนังสือ Evolve Your Brain ถ้าผมบอกว่าความทุกข์ที่คุณแบกไว้ ความกลัวที่ไม่กล้าก้าวข้าม หรือแม้แต่ความสำเร็จที่คุณใฝ่ฝัน ทั้งหมดนี้ถูกถักทออยู่ในใยแมงมุมเล็กๆ ในหัวคุณ คุณพร้อมจะรื้อโครงสร้างนั้น แล้วสร้างมันใหม่หรือยัง Neural Networks คุกที่มองไม่เห็น หรือแผนที่ขุมทัพ ลองนึกภาพสมองของคุณเป็นป่าทึบ ทุกครั้งที่คุณคิดเรื่องเดิม หรือทำพฤติกรรมเดิม คุณกำลังเดินย่ำไปบนทางเท้าเส้นเดิมจนมันเรียบเตียน Neurons that fire together wire together เซลล์ประสาทที่ส่งสัญญาณพร้อมกัน จะเชื่อมโยงเข้าหากัน ลองถามตัวเองดูครับ เครือข่ายประสาทที่คุณสร้างไว้ในทุกเช้า คือเครือข่ายของความกังวล หรือความขอบคุณ คุณกำลังเสพติดความเจ็บปวดในอดีต เพราะสมองคุณคุ้นเคยกับสารเคมีนั้นไปแล้วใช่ไหม ถ้าสมองคือฮาร์ดแวร์ และความคิดคือซอฟต์แวร์ ตอนนี้คุณกำลังใช้ระบบปฏิบัติการของปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เพื่อรันชีวิตในโลก สองพันยี่สิบห้า อยู่หรือเปล่า ดรโจดิสเพนซาบอกเราว่า ความทรงจำไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราจมปลัก แต่มันคือโครงสร้างที่รอการ evolve หรือวิวัฒนาการ ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับ The New You ถ้าคุณเข้าใจกลไกนี้ และเริ่มลงมือปรับจูนโครงสร้างสมองใหม่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณไม่ใช่แค่การคิดบวกแบบลอยๆ แต่มันคือการ biohacking ตัวเอง คุณจะได้อะไรจากเรื่องนี้ หนึ่ง Freedom of Choice คุณจะเริ่มเห็นช่องว่างระหว่าง สิ่งที่มากระทบกับปฏิกิริยาของคุณ คุณจะไม่ใช่ทาสของอารมณ์โกรธอีกต่อไป สอง Emotional Intelligence สองจุดศูนย์ คุณจะเข้าใจว่าความเครียดไม่ใช่เรื่องภายนอก แต่มันคือกระแสไฟฟ้าในสมองที่คุณสามารถตัดวงจรได้ สาม The Creator State จากผู้ถูกกระทำโดยโชคชะตา คุณจะกลายเป็นสถาปนิก ผู้สร้างโครงสร้างสมองใหม่ ที่ตอบโจทย์ความมั่งคั่งและสันติสุข ถามใจตัวเองดูครับ ว่าจะเป็นอย่างไรถ้า ความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายามมี แต่เป็นโครงสร้างหลักในสมองที่คุณเดินผ่านทุกวันจนชิน จะเป็นอย่างไรถ้า คุณสามารถลบความเชื่อจำกัดออกไป เหมือนการลบไฟล์ขยะในคอมพิวเตอร์ สร้างความมั่นใจทำไมคุณถึงทำได้ตอนนี้ หลายคนบอกว่า นิสัยถาวรเปลี่ยนไม่ได้ ผมอยากถามคุณกลับว่า คุณเชื่อวิทยาศาสตร์ หรือเชื่อความกลัวของตัวเอง สมองมีความสามารถที่เรียกว่า neuroplasticity การปรับตัวของสมอง มันยืดหยุ่นเหมือนดินน้ำมัน ตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจ คุณมีอำนาจในการปั้นมันใหม่เสมอ ลองเริ่มถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองในกระจก ว่าถ้าวันนี้เป็นวันแรกของชีวิตใหม่ ผมจะเลือกคิดเรื่องอะไรเป็นเรื่องแรก มีความเชื่อไหนบ้างที่ผมถือไว้แล้วมันหนัก แต่ผมยังไม่ยอมวางเพียงเพราะมันคุ้นเคย ผมพร้อมหรือยังที่จะเสียสละตัวตนเดิมที่น่าสงสาร เพื่อไปเจอตัวตนใหม่ที่ทรงพลัง บทสรุป ก้าวแรกสู่การวิวัฒนาการ การเปลี่ยนโครงสร้างสมองไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์แต่มันคือเรื่องของเจตนาจำนง หรือ will power และการทำซ้ำหรือ repetition คุณไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดตอนนี้ แต่ผมขอท้าให้คุณลองตั้งคำถาม กับทุกความคิดที่แวบเข้ามาในหัววันนี้ว่า นั่นคือตัวตนของคุณ หรือแค่เครือข่ายประสาทเก่าๆ ที่กำลังประท้วงไม่ให้คุณเปลี่ยนแปลง ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่การอ่านหนังสือเล่มนี้จบ แต่อยู่ที่คุณเริ่มสังเกตความคิดตัวเองในวินาทีถัดจากการดูคลิปนี้จบ คุณพร้อมจะ evolve ไปกับผมหรือยัง
The Biological Architect เมื่อคุณไม่ใช่แค่ผู้อาศัย แต่คือผู้สร้างสมอง คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมพรุ่งนี้ของเราถึงมักจะเป็นภาพฉายซ้ำของเมื่อวานเสมอทำไมเราถึงโกรธเรื่องเดิมๆกับคนเดิมๆทำไมเราถึงกลัวในสิ่งที่เราก็รู้ว่ามันไม่มีจริง หรือที่จริงแล้ว เราไม่ได้กำลังใช้ชีวิต แต่เรากำลังถูกโปรแกรมบางอย่างขับเคลื่อนอยู่ มหัศจรรย์ของสายไฟที่มองไม่เห็น ในหัวของคุณตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่ซับซ้อนยิ่งกว่าจักรวาลข้างนอกนั่น ดรโจดิสเพนซาบอกไว้ใน Evolve Your Brain ว่า สมองเราคือฮาร์ดแวร์ที่เปลี่ยนรูปได้ตลอดเวลา ลองนึกภาพดูสิครับ ทุกครั้งที่คุณคิดเรื่องเดิมซ้ำๆ กระแสไฟฟ้าเล็กๆ จะวิ่งไปตามเส้นทางเดิม เปรียบเหมือนคุณเดินเหยียบหญ้าที่สนามเดิมทุกวัน จนมันกลายเป็นทางดินที่ถาวร คำถามชวนคิด ถ้าวันนี้คุณลองเดินเส้นทางใหม่ในหัว ทุ่งหญ้าแห่งความเป็นไปได้ของคุณจะกว้างขึ้นแค่ไหน คำถามชวนคิด คุณกำลังเชื่อมต่อ Hardwired ตัวเองไว้กับความล้มเหลว หรือความรักโดยที่คุณไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่า สารเคมีแห่งอดีต คุกที่ไม่มีลูกกรง เมื่อกระแสไฟฟ้าวิ่ง สารเคมีจะหลั่ง นี่คือภาษาที่สมองคุยกับร่างกาย คุณรู้ไหมครับ ว่าอารมณ์คือสารเคมีที่ตกค้างจากการสัมผัสโลก เมื่อคุณจมอยู่กับความเศร้าหรือความเครียด ร่างกายของคุณจะเสพติดสารเคมีเหล่านั้น เหมือนคนติดยาโดยไม่รู้ตัว แล้วถ้าร่างกายของคุณมันจำความทุกข์ได้แม่นยำกว่าสมองล่ะ นั่นคือเหตุผลที่ต่อให้คุณบอกตัวเองว่าอยากรวย แต่ร่างกายกลับสั่นสะท้านด้วยความกลัวลึกๆอยู่ คำถามชวนคิด วันนี้ร่างกายของคุณกำลังบงการสมอง หรือสมองของคุณกำลังนำทางร่างกาย คำถามชวนคิด คุณพร้อมหรือยังที่จะถอนพิษสารเคมีเก่าๆ เพื่อเปิดพื้นที่ให้ความรู้สึกใหม่ที่ชื่อว่าอิสรภาพ พลังแห่งการ evolution จุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ การยึดอำนาจคืน เมื่อคุณเข้าใจโครงสร้างของสมอง คุณจะเลิกเป็นเหยื่อของโชคชะตา แล้วกลายเป็นสถาปนิกของชีวิตตัวเอง คุณจะเปลี่ยนจากคนที่ทำตามความเคยชิน ไปเป็นคนที่ตั้งใจสร้างอนาคต ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับคือ หนึ่ง. ความสามารถในการหยุดอารมณ์ลบได้ทันที interruption สอง. การสร้างนิสัยใหม่ที่ทำได้จริง ไม่ใช่แค่ฝัน neuroplasticity สาม. ความสงบที่เกิดจากความเข้าใจว่าเราเปลี่ยนได้เสมอ growth คำถามชวนคิด จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพรุ่งนี้เช้าคุณตื่นมาพร้อมกับสมองชุดใหม่ ที่ไม่มีความทรงจำเรื่องความพ่ายแพ้อยู่เลยล่ะ การลงมือทำวิทยาศาสตร์สู่จิตวิญญาณ ผมไม่ได้ขอให้คุณเชื่อผม แต่ผมขอให้คุณเชื่อในเซลล์ประสาทของคุณเอง ดรโจย้ำเสมอว่า ความรู้คือพลังสำหรับจิตใจ แต่ประสบการณ์คืออาหารสำหรับร่างกาย การฝึกสมาธิ การสังเกตความคิดตัวเอง Metacognition ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่มันคือการ rewire หรือการเดินสายไฟใหม่ในสมอง คำถามสร้างความมั่นใจ ถ้างานวิจัยระดับโลกยืนยันว่าสมองคุณเปลี่ยนได้ทุกวินาที อะไรคือข้ออ้างเดียวที่เหลืออยู่ ที่จะทำให้คุณไม่เริ่มตอนนี้ คำถามสร้างความมั่นใจ คุณพร้อมจะเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ทรงพลัง หรือจะยอมเป็นเพียงตัวละครที่ถูกเขียนบทโดยอดีตไปตลอดกาล บทเรียนนี้ไม่ใช่แค่การอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม แต่มันคือการวิวัฒน์ตัวตนของคุณ ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่สำคัญที่สุด ในจักรวาลที่ซ่อนอยู่ในกะโหลกศีรษะของคุณ ใครคือพระเจ้าที่กำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์สั่งการ อดีตที่เจ็บปวด หรืออนาคตที่คุณเลือกเอง พิเศษ The Master Observer สาม ขั้นตอนเปลี่ยนสายไฟในสมอง มีคนเคยบอกว่า การเฝ้าสังเกตความคิดตัวเอง Metacognition คือทักษะที่สูงส่งที่สุดของมนุษย์ เพราะนั่นคือวินาทีที่คุณแยกตัวคุณออกจากความคิดได้สำเร็จ ในหนังสือ Evolve Your Brain การสังเกตไม่ใช่แค่การนั่งหลับตา แต่มันคือการทำลายวงจรไฟฟ้าและเคมีที่เคยชิน วันนี้ผมมี สาม ขั้นตอนที่จะทำให้คุณเป็นผู้ควบคุมสมองตัวเองครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง The Brain Scan การสแกนผังวงจร ก่อนจะซ่อมบ้าน คุณต้องรู้ก่อนว่าสายไฟเส้นไหนมันลัดวงจร ลองถามตัวเองดูนะครับ คำถามชวนคิด ในหนึ่งวัน คุณพูดประโยคไหนกับตัวเองบ่อยที่สุด เช่น ฉันทำไม่ได้หรอกนะ ทำไมซวยแบบนี้ เหนื่อยจัง คำถามชวนคิด เมื่อคำพูดนั้นปรากฏขึ้น ร่างกายคุณรู้สึกอย่างไร หัวใจเต้นเร็วไหม ไหล่ห่อหรือเปล่า
นี่คือการระบุสัญญาณไฟฟ้าและสารเคมีที่ร่างกายคุณหลั่งออกมา เมื่อคุณรู้ตัวว่า อ๋อ นี่คือโปรแกรมความเครียดที่กำลังทำงานอยู่ วินาทีนั้นแหละครับ ที่คุณเริ่มหลุดจากกรงขังแล้ว ขั้นตอนที่ สอง The Holy Halt หยุดเพื่อเลือกใหม่ ดรโจบอกว่า เมื่อเราเผลอคิดเรื่องลบแล้ว สารเคมีจะหลั่งออกมาทันทีในไม่กี่วินาที หน้าที่ของคุณคือการขัดจังหวะ interrupt การปฏิบัติ ให้คุณเริ่มรู้สึกโกรธหรือกลัว ให้พูดในใจดัง ๆ หรือตะโกนเบา ๆ ว่า หยุด stop คำถามชวนคิด จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณไม่ยอมให้สารเคมีแห่งความโกรธชุดเดิม ไหลเข้าสู่กระแสเลือดในวินาทีนั้น คำถามชวนคิด คุณกล้าพอไหม ที่จะปฏิเสธอาหารรสขมที่สมองพยายามจะป้อนให้คุณทุกวันหรือไม่ ขั้นตอนที่ สาม rewiring การเดินสายไฟใหม่ เมื่อคุณหยุดวงจรเก่าได้แล้ว สมองจะเกิดช่องว่าง space นี่คือช่องเวลาทองคำที่คุณต้องใส่ข้อมูลใหม่ลงไป การปฏิบัติ ให้คุณจินตนาการถึงตัวคุณเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในขณะนั้นเลยครับ คำถามชวนคิด ถ้าคุณเป็นคนที่มั่นใจที่สุดในโลกตอนนี้ คุณจะนั่งท่าไหน คุณจะหายใจอย่างไร คำถามชวนคิด ความรู้สึกของการทำสำเร็จแล้ว มีรสชาติสารเคมีในร่างกายเป็นอย่างไรบ้าง ให้คุณจำความรู้สึกนั้นไว้จนกว่ามันจะกลายเป็นความจริง บทสรุป ความมั่นใจที่สร้างได้ด้วยมือคุณ หลายคนกลัวที่จะเริ่ม เพราะคิดว่ามันยาก แต่คุณรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่คุณรู้ตัวว่ากำลังคิดลบ สมองของคุณได้สร้างการเชื่อมต่อใหม่ขึ้นมาแล้วหนึ่งจุด ผลลัพธ์ที่คุณจะได้คืออะไรนะเหรอ คุณจะรู้สึกว่าโลกนี้เบาลง คุณจะเริ่มเห็นโอกาสในที่ที่คุณเคยเห็นแต่อุปสรรค และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะเลิกเกลียดตัวเอง เพราะคุณเข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมามันคือโปรแกรมไม่ใช่ตัวคุณ คำถาม วันนี้คุณเลือกที่จะเป็นทาสของวงจรไฟฟ้าเก่าๆ หรือจะเป็นเจ้านายที่เขียนผังสมองใหม่ด้วยมือของคุณเองครับ ผมเชื่อว่าคุณทำได้ เพราะสมองของคุณถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้ครับ เพื่อการวิวัฒน์หรือ evolve ครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวการเติบโตทางจิตวิญญาณที่พิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะครับ ถ้าคุณพร้อมจะเริ่มเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้แล้ว กดกระดิ่งติดตามช่องโอกาสและอิสระ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้มีโอกาสพบเจอกันใหม่อีกนะครับ ขอบคุณครับที่กดติดตาม สวัสดีครับ